ตอนนี้เราอยู่กันในเกม World of Warships เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้ว หรืออย่างน้อยก็น่าจะเคยเห็นโฆษณาผ่านตากันมาบ้าง ผมเองก็เหมือนกันครับ เพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาลองเล่นตอนที่เกมนี้ collab กับ Blue Archive ซึ่งนี่ก็เป็นการ collab กันครั้งที่ สอง ของคู่นี้แล้วครับ และผมก็แปลกใจมากเพราะเดิมที World of Warships ไม่เคยอยู่ในเรดาร์ของผมเลย แต่พอได้ลองเล่นจริงๆ มันกลับดีกว่าที่คิดเอาไว้มากในคลิปนี้เราเลยจะมาคุยกันกึ่งกึ่งรีวิวกึ่งกึ่งแนะนำระบบให้กับผู้เล่นใหม่ และจะพูดถึงการ collab กับ Blue Archive ในครั้งนี้ที่จะมาในวันที่ สิบ กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคมด้วย นี่จึงเป็นช่วงเวลาดีที่จะเริ่มเล่นเพราะมีของแจกให้ผู้เล่นใหม่เยอะเลย ลิงก์สมัคร ไอ ดี แบบที่ได้รับไอเทมผู้เล่นใหม่จะอยู่ที่ใต้คลิป แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักระบบของเกมนี้กันก่อนครับ มองเผินๆ World of Warships อาจดูเหมือนเกมที่เราแค่เอาเรือมายิงกันกลางทะเลแต่พอได้เล่นจริงๆ เกมมันมีความเป็นแนว hero base อยู่มาก คือผู้เล่นจะแบ่งเป็น สอง ฝ่าย และต้องแข่งกันทำภารกิจ อย่างเช่นการกำจัดศัตรูให้ครบตามจำนวน หรือการเข้าไปแย่งกันยึดพื้นที่จุดต่างๆ และก็แน่นอนว่าเรือของแต่ละคนที่เห็นว่าหน้าตาไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ skin แต่ความสามารถของเรือแต่ละลำก็ต่างกันด้วย ทำให้อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าใจความสามารถของเรือที่เราเลือกมาเล่น ส่วนเรือของคนอื่น ในช่วงแรกแค่พอรู้คร่าวๆว่าสัญลักษณ์ต่างๆ เวลาระบบแจ้งเตือนบนหน้าจอหมายถึงอะไรบ้างก็พอ เพราะเกมนี้นอกจากจะมีเรือหลายแบบจนจำความสามารถกันแทบไม่ไหว และน่าจะต้องไปจำเฉพาะเรือ end game แล้ว ผู้เล่นยังสามารถปรับแต่ง skill passive ได้อีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Equipment หรือตัวกัปตันเรือทำให้เรือทุกลำของแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันออกไป จึงไม่มีทางที่เราจะมองปุ๊บแล้วรู้หมดว่าเรือของคนอื่นทำอะไรได้บ้างทั้งหมดอยู่แล้วครับ ในเกมนี้เรือจะมีอยู่ ห้า ประเภทด้วยกัน คิดซะว่าเป็น role ของตัวละครครับ ประเภทที่ หนึ่ง Battleship เกราะหนา เลือดเยอะ ยิงแรง และมักจะมีปืนใหญ่ที่ยิงไกลที่สุด ทำให้จะเข้าไปสู้ในระยะประชิด หรือจะยืนแช่นิ่งๆ เพื่อยึดพื้นที่ก็ทำได้เพราะตัวหนา แต่จะยิงเข้าไปจากระยะไกลก็ทำได้เหมือนกัน แต่มีข้อเสียคือยิงช้า reload นาน และมีความเร็วในการเคลื่อนที่หมุนลำเรือต่ำ ทำให้โดนตอร์ปิโดยิงได้ง่ายครับ ประเภทที่สอง Cruiser สมดุลทั้งโจมตีป้องกัน เน้นการโจมตีด้วยปืนใหญ่ ส่วนมากจะมีกระสุนครบทั้งสองชนิด คือ เอช อี เอ พี และบางลำก็มีตอร์ปิโดด้วย ทำให้โดยปกติแล้วจะสามารถสู้ได้กับศัตรูทุกชนิด แต่ด้วยความที่เรือไม่ได้หนามาก ทำให้เหมาะกับการยิงสนับสนุนจากแนวหลังซะมากกว่า ที่สำคัญคือเกมนี้มีระบบ Hitbox ที่ทำให้การโจมตีโดนแต่ละส่วนของเรือมี damage ที่ต่างกัน และเรือแต่ละลำก็มีเกราะส่วนที่แข็งและอ่อนที่ต่างกันด้วย ทำให้เราควรรู้ Hitbox ของเรือที่กำลังเล่นอยู่เผื่อจำเป็นต้องรับการโจมตี แต่ส่วนที่บางที่สุดก็มักจะเป็นส่วนท้องกลางลำเรือที่เรียกว่า Citadel ทำให้ cruiser ห้ามหันข้างให้ Battleship ฝ่ายศัตรูเป็นอันขาด เพราะมีโอกาสโดนจมในการโจมตีครั้งเดียวได้ครับ ประเภทที่ สาม Destroyer เป็นเรือขนาดเล็กตรวจจับยาก มีความเร็วความคล่องตัวสูงที่สุด ส่วนใหญ่จะปล่อยควันเพื่อพรางตัวได้ และมักใช้ตอร์ปิโดที่ซุ่มโจมตีได้ดีเป็นอาวุธหลัก Destroyer จึงเป็นเรือสายลอบโจมตีนั่นเอง ส่วนปืนใหญ่แนะนำให้ใช้อย่างระวัง เพราะอาจทำให้ศัตรูรู้พิกัดของเราได้ นอกจากนี้ในเกมนี้ไม่ใช่ว่าเรืออยู่บนหน้าจอแล้วจะมองเห็นได้ทันที แต่เรือแต่ละลำจะมีระยะการมองเห็นและค่า concealment ที่แตกต่างกัน ซึ่ง Destroyer เป็นเรือที่มีค่า concealment สูง ทำให้การจะมองเห็น Destroyer จำเป็นต้องเข้ามาใกล้กว่าปกติ ถ้าหากเราถูกมองเห็นจะขึ้นบนหน้าจอว่า detected และทั้งทีมก็จะมองเห็นเรือของเราด้วย แต่ถ้าโดน detect แล้ว Destroyer ก็สามารถไปหลบหลังเกาะที่มีขนาดสูงกว่าตัวเองเพื่อให้หลุดจากการ detect ได้ ซึ่งทำไม่ยากเพราะ Destroyer มีขนาดเรือที่เล็ก แล้วกลับมา stealth ต่อได้ ยกเว้นว่า Destroyer จะอยู่ในระยะ สอง กิโลเมตรจากศัตรู ซึ่งเป็นระยะการันตีการมองเห็น แต่เราก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ขนาดนั้นอยู่แล้วครับ หน้าที่ของ Destroyer จึงสำคัญมากกับทีม เพราะไม่ว่า Battleship กับ Cruiser จะยิงแรงแค่ไหน แต่พวกเขาไม่สามารถยิงสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ทำให้ Destroyer สามารถเข้าไป spot เรือฝ่ายตรงข้ามได้ดี และยังยึดจุดได้ดีอีกด้วย เพราะศัตรูหา Destroyer ไม่เจอครับ ประเภทที่ สี่ Submarine มีจุดเด่นที่ไม่มีใครเลียนแบบได้คือการซ่อนตัวใต้น้ำ ทำให้นอกจากเรือชนิดนี้จะต้องควบคุมความเร็วเคลื่อนที่แล้ว เรายังต้องควบคุมระดับความลึกของน้ำอีกด้วย เวลาอยู่ใต้น้ำปืนใหญ่จะไม่สามารถทำอะไรเรือดำน้ำได้ แต่ก็จะมีเรือบางลำที่มีความสามารถในการทิ้งทุ่นระเบิดลงน้ำเพิ่มเข้ามา และความสามารถในการดำน้ำก็มีเวลาที่จำกัด ทำให้ถูกบังคับให้ต้องขึ้นมาบนผิวน้ำอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ด้วยความที่อยู่ใต้น้ำก็ทำให้ submarine มีระยะการมองเห็นที่แคบกว่าเรือชนิดอื่นๆ เลยต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมคอย spot ให้ หรือใช้การสแกนเพื่อมองหาเรือฝ่ายศัตรู ถึงแม้ submarine จะไม่มีปืน เอช อี หรือ เอ พี เหมือนเรือ สาม ประเภทก่อนหน้านี้ แต่ก็ถูกทดแทนด้วยตอร์ปิโดที่แรงมากๆ และยังสามารถใช้ระบบโซนาร์ช่วยให้ตอร์ปิโดเลี้ยวตามเป้าหมายได้ประมาณนึงอีกด้วย ทำให้ submarine เป็นเรือที่ต้องใช้การวางแผนมากกว่าประเภทอื่นๆ เพราะตอร์ปิโดเป็นอาวุธที่กะระยะค่อนข้างยากและตัวก็ค่อนข้างบาง เลยต้องคำนวณดีๆว่าจะดำน้ำตอนไหนหรือจะขึ้นมาตอนไหนครับ และประเภทที่ ห้า Aircraft Carrier สามารถโจมตีระยะไกลมากๆด้วยการปล่อยเครื่องบิน มีเครื่องบินหลากหลายชนิดที่มีวิธีการใช้แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการส่งเครื่องบินออกไปสู้ การสั่งทิ้งระเบิด ยิงตอร์ปิโด หรือส่งเครื่องบินออกไปมองหาศัตรู ทำให้เรือชนิดนี้มักจะอยู่ที่ขอบ map แล้วคอยส่งเครื่องบินออกไปสู้ นี่จึงกลายเป็นเรือประเภทที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ชอบ เพราะไม่ได้ออกมาสู้อย่างลำอื่น ทำให้มักจะรอดจนถึงท้ายเกม และยิงเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรือชนิดนี้จะได้เปรียบคนอื่นจนน่าเกลียด เพราะเรือแทบทั้งหมดก็มีปืนต่อต้านอากาศยานที่จะทำงานอัตโนมัติเวลามีเครื่องบินเข้ามาใกล้เช่นกัน และถ้าโดนเจอตัวเรือชนิดนี้ก็มักจะแพ้ทันที เพราะไม่มีทั้งปืนใหญ่และมีความเร็วเคลื่อนที่ที่ช้าทำให้ป้องกันตัวแทบไม่ได้เลยครับ เราจะเห็นว่าในเกมนี้มีการแบ่งเรือออกเป็นหลายสาย และแยกกันเป็นอีกหลายประเทศ ผู้เล่นเก่าเลยมักจะแนะนำกันว่าให้มองไว้เลยว่าเรือ tier สิบลำไหนที่เราอยากได้จริงๆ ซึ่งยิ่งเรือมีระดับ tier ที่สูงขึ้น เรือก็จะยิ่งมีค่า stat ที่ดีขึ้น และ skill ก็มีมากขึ้นด้วย ทำให้เรือยิ่ง tier สูง ความซับซ้อนในการเล่นก็จะมากขึ้น อย่างเรือ submarine หรือ Aircraft Carrier ก็แทบไม่มีให้เล่นเลยใน tier ต่ำๆ ทำให้ถ้าหากอัพเรือไปมั่วๆก็จะเปลืองทรัพยากรมาก เราเลยควรดูเหมือนการอัพ skill ในเกม อาร์ พี จี ที่ต้องเล็งสุดสายไว้ก่อนเลย แล้วแบบนี้ผู้เล่นใหม่ที่มีแค่เรือ tier ต่ำๆจะไปสู้กับเรือ tier สูงๆไหวได้ยังไงคำตอบก็คือเกมนี้ไม่ได้จับคู่ผู้เล่นจากเลเวลหรือจำนวนครั้งที่เล่นมาแต่จะแบ่งออกตาม tier ของเรือที่ใช้ในรอบนั้นๆทำให้ถึงผู้เล่นเก่าจะมีกัปตันที่เก่งกว่ามีประสบการณ์มากกว่าแต่เพดานของเรือแต่ละ tier ก็จะกดทุกคนเอาไว้ไม่ให้มีใครที่เก่งโดดขึ้นมาอยู่ดีซึ่งระบบนี้ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังเรียนรู้ระบบและทำให้เราเลือกได้ว่าอยากเข้าสู่เกมระดับที่ยากขึ้นตอนไหนใครที่พร้อมแล้วเรียนรู้เร็วอยากจะขึ้น tier สูงก็สามารถไปได้เลยส่วนใครอยากจะเล่นง่ายๆชิวๆไม่ซับซ้อนผมแนะนำให้อยู่ tier หนึ่งถึง tier สี่ไปก่อนเพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องที่เราควรเล็งไว้ก่อนเลยว่าอยากจะได้เรือ tier สิบลำไหนบอกตรงๆว่าถึงจะอ่านมาแล้วว่ามีเรือ tier สิบลำไหนที่ดีบ้างแต่ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดจะสอน end game ได้และโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันยากที่ผู้เล่นใหม่จะตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะได้เรือ tier สิบลำไหนทั้งที่ยังไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยผมเลยเอนเอียงไปทางให้ลองเล่นลองศึกษาเรือหลายๆลำใน tier สี่ดูก่อนว่าเราชอบลำไหนแล้วค่อยมาคิดว่าถ้าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆถึง tier สิบเราจะยังชอบสายนั้นอยู่หรือเปล่าดีกว่าอย่างตัวผมในช่วง tier ต่ำพบว่าตัวเองชอบเรือดาเน่ของฝ่ายอังกฤษเพราะว่าพอเป็นเรือ cruiser ทำให้มีความเร็วเคลื่อนที่ที่ไม่เลวแต่ผมก็อยากได้ skill ซ่อมเรือไว้ด้วยเพราะมีแล้วรู้สึกอุ่นใจกว่าทีนี้ผมก็มาดูต่อว่าหลังจากดาเน่แล้วจะเลือกอัพได้สองทางคือสายที่เน้นการต่อสู้กับเครื่องบินกับสายที่เน้นการต่อสู้กับเรือดำน้ำเพราะหลังจาก tier นี้ไปเราจะได้เจอ Aircraft Carrier กับ submarine โผล่มาบ้างแล้วซึ่งจากที่ผมลองไปแตะ tier สูงดูผมก็รู้ว่าผมมีปัญหากับเครื่องบินมากกว่าเรือ tier สิบที่น่าจะเหมาะกับผมจึงน่าจะเป็นโกไลแอดนั่นเองแน่นอนว่าโกไลแอดอาจไม่ใช่เรือที่ตรงกับสิ่งที่ผมหาอยู่มากที่สุดแต่อย่างน้อยมันก็จะไม่เลวสำหรับผมที่ชอบเรือดาเน่มาก่อนแล้วหลังจากได้เรือลำนี้ผมจะกลับมาดูอีกว่า tier สี่ผมชอบเรือลำไหนเพิ่มอีกหรือเปล่าแล้วค่อยมาอัพกันต่อซึ่งในเกมเราจะสามารถดูจุดเด่นของเรือแต่ละสายที่ปุ่ม Information ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะไปสายไหนเพราะฉะนั้นผมเลยจะพามาดูเรือในระดับ tier สี่ว่ามีลำไหนที่มือใหม่น่าจะสนใจกันบ้างแต่จะไม่ได้พูดถึงเรือ submarine กับ Aircraft Carrier เพราะส่วนใหญ่จะมากันหลัง tier หกนะครับ ลำที่หนึ่งฝ่ายญี่ปุ่นเรือคูมะ class cruiser เป็นเรือที่มีครบหมดทั้งปืน เอช อี เอ พี ตอร์ปิโดมีความคล่องตัวที่ดีและสำหรับ cruiser tier สี่คูมะก็ถือว่าเป็นเรือที่มีจำนวนปืนเยอะมากทำให้สามารถยิงได้ทีละชุดใหญ่ๆเรียกว่าเป็นเรือที่ครบเครื่องที่สุดลำหนึ่งของ cruiser tier สี่เลยวิธีการเล่นไม่ซับซ้อนแค่เลือกกระสุนมาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ก็พอกระสุน เอช อี คือ High Explosive ทำให้มีโอกาสที่จะติดไฟไหม้และสร้าง damage ได้เรื่อยๆเป็นกระสุนที่ใช้ในการยิงทั่วไปกับใครก็ได้ส่วนกระสุน เอ พี Armor Piercing เป็นกระสุนเจาะเกราะที่เน้นการยิงเข้าจุดอ่อนศัตรูถ้ายิงโดนส่วนทั่วๆไปกระสุนนี้อาจไม่แรงเท่า เอช อี แต่ถ้ายิงโดนส่วนที่เป็นจุดอ่อนก็จะแรงกว่ามากๆหลักๆแล้วก็คือกระสุนที่ควรหยิบมาใช้ตอนศัตรูหันข้างลำเรือให้ส่วนตอร์ปิโดถ้ายิงโดนใครก็แรงหมดแต่ตอร์ปิโดจะวิ่งค่อนข้างช้าทำให้กะตำแหน่งที่จะโดนศัตรูได้ยากสำหรับเรือคูมะสามารถยิงตอร์ปิโดได้ไกลสุด เจ็ด กิโลเมตรซึ่งอยู่ระดับ top ๆของระยะตอร์ปิโดเกมนี้เลยครับอีกลำหนึ่งที่น่าสนใจของฝ่ายญี่ปุ่นคืออิโซคาเซ class Destroyer เพราะมีระยะยิงตอร์ปิโด เจ็ด กิโลเมตรเหมือนกันมีความเร็ว reload ตอร์ปิโดที่ดี หมุนเรือได้ไวทำให้สลับยิงตอร์ปิโดซ้ายขวาได้ตลอดเวลาและสามารถใช้ควันช่วยพรางตัวได้ทำให้เหมาะกับการลอบโจมตีด้วยตอร์ปิโดแต่ก็มีข้อเสียคือปืนใหญ่มี stat ที่ไม่ค่อยน่าใช้และตัวก็บางมากอาจจะทำให้โดนจมในการโจมตีครั้งเดียวได้นอกจากนี้ใน tier สิบยังมีเรือยามาโตะ class battleship ที่นับว่าเป็นเรือที่ดีที่สุดลำหนึ่งของเกมเพราะทั้งตัวหนายิงไกลและยิงแรงครับ ลำที่สองฝ่าย ยู เอส เอ เรือ Phoenix class cruiser อีกเหมือนกันมีการโจมตีที่ว่องไวมีกระสุนครบทั้ง เอช อี เอ พี และตอร์ปิโดแต่จุดเด่นอยู่ที่ปืน เอช อี ที่ติดไฟได้ง่ายเป็นพิเศษทำให้เหมาะจะสู้กับ Battleship และมีจุดเด่นคือหันลำเรือได้ไวกว่า cruiser หลายลำใน tier เดียวกันทำให้มีความคล่องตัวที่ดีครับ ลำที่สามฝ่าย ยู เอส เอส อาร์ หรือสหภาพโซเวียตเรือสเวตลาน่า class cruiser มีปืนใหญ่มากถึงสิบห้ากระบอกทำให้ยิงได้เป็นชุดใหญ่มีทั้งกระสุน เอช อี เอ พี และตอร์ปิโด น่าเสียดายที่ตอร์ปิโดของเรือลำนี้มีระยะยิงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นแต่ปืนใหญ่ยิงสนุกมากเหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ชอบการยิงรัวยิงปูพรมปกคลุมพื้นที่ครับ ลำที่สี่ฝ่ายเยอรมันเรือคาลูเออร์ class cruiser มีกระสุนครบหมดทั้งสามแบบและก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีทั้งสามแบบเลยด้วยทำให้การต่อสู้มีความยืดหยุ่นที่ดีแต่จะติดตรงที่หมุนลำเรือได้ค่อนข้างช้าครับ ลำที่ห้าฝ่าย ยู เค หรืออังกฤษเรือโอไลออน class battleship เป็นเรือที่ค่อนข้างหนาใน tier สี่เหมาะกับมือใหม่ที่อยากเข้าไปสู้ในแนวหน้าแต่เรือลำนี้จะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าทำให้หลบตอร์ปิโดได้ยากขณะเดียวกันหัวเรือก็มีความทนทานสูงทำให้สามารถหันหน้าตรงสู้กับศัตรูได้หรือจะเข้าไปคุมจุดนิ่งๆหันหน้าเข้าหาศัตรูก็ได้เหมือนกันกับเรือดาเน่ class cruiser ที่มีแค่กระสุน เอ พี กับตอร์ปิโดไม่มีกระสุน เอช อี แต่มีข้อดีคือเรือลำนี้มีวิธีการยิงที่โค้งดีมากสำหรับ tier สี่ทำให้สามารถยิงผ่านแนวเขาเข้าไปหาศัตรูที่อยู่อีกด้านหนึ่งได้การเล่นเรือลำนี้จึงจะเป็นการไปหลบอยู่หลังเกาะแล้วยิงข้ามไปหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ทำให้สามารถดูแลตัวเองได้ดีประมาณหนึ่งครับ ลำที่หกฝ่ายฟรานซ์หรือฝรั่งเศสเรือดูเกทูแอง class cruiser เป็นเรือที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดในบรรดา cruiser tier สี่ทั้งหมดทั้งเคลื่อนที่เร็วและหันปืนได้เร็วทำให้เล่นแบบ hit and run ได้ง่ายครับ ลำที่เจ็ดเรือดันเต้อาลีเยรี class battleship มีปืนใหญ่สิบสองกระบอกตัวหนายิงไกลซ่อมแซมตัวเองได้ที่สำคัญคือมีกระสุน เอส เอ พี ของดีประจำฝ่ายอิตาลีซึ่งใช้ได้ผลดีกับทั้งเรือเกราะหนาและบางทำให้ไม่ต้องคอยเปลี่ยนกระสุนไปมาและมีความคล่องตัวสูงเมื่อเทียบกับ Battleship ลำอื่นๆครับ ลำที่แปดฝ่ายแพนเอเชียเรือเจี้ยนเหวย class Destroyer มีอาวุธครบทั้งปืนและตอร์ปิโดอีกลำหนึ่งที่น่าจะสนใจกันคือเรือพระร่วง class Destroyer tier สามเป็นเรือไทยลำเดียวในตอนนี้ของเกมจุดเด่นคือทั้งสองลำใช้ตอร์ปิโดแบบน้ำลึกทำให้กว่าเรดาร์จะเตือนตอร์ปิโดก็เข้ามาใกล้ฝั่งตรงข้ามจนหลบไม่ทันแล้วแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นตอร์ปิโดน้ำลึกอีกเหมือนกันทำให้มันจะยิงเรือ class Destroyer ไม่โดนเพราะตอร์ปิโดจะลอดใต้ท้องเรือไปเลยตอร์ปิโดน้ำลึกเลยอาจไม่ใช่อาวุธที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่บางคนที่ยังใช้ปืนใหญ่สู้กับ Destroyer ลำอื่นไม่คล่องแต่ก็บอกเอาไว้เพื่อมีใครอยากเล่นเรือสัญชาติไทยนะครับส่วนอีกห้าฝ่ายที่เหลือจะยังค่อนข้างใหม่เลยไม่มีอะไรให้เลือกมากนักคือยุโรปเนเธอร์แลนด์คอมมอนเวลธ์แพนอเมริกาและสเปนที่หากว่าใครอยากเล่นก็มีให้เลือกอยู่แค่ลำสองลำเท่านั้นแหละครับ ทีนี้เราจะมาดู gameplay จริงๆกันบ้างว่าตอนเล่นจริงมันเป็นยังไง หลักๆแล้วการชนะจะมีอยู่สองรูปแบบ คือการทำลายเรือฝั่งตรงข้ามให้ครบตามจำนวน และการเข้ายึดพื้นที่ของศัตรู ในรอบที่ผมเอามาให้ดูนี้ เงื่อนไขการชนะคือการทำแต้มของทีมเราให้ขึ้นถึง หนึ่งพัน โดยแต้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เรายึดพื้นที่หรือกำจัดศัตรู และหากเราสามารถกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ก็ถือว่าชนะทันทีเช่นกัน ที่ด้านบนของหน้าจอจะบอกจำนวนชนิดของเรือในการ matchmaking ทั้งสองทีมจะมีจำนวนเรือแต่ละชนิดเท่ากันเสมอ ซึ่งเราก็ควรจะจำสัญลักษณ์พวกนี้ให้ได้ จะได้รู้ว่าศัตรูตรงหน้าของเราเป็นเรือชนิดไหน เพราะมันจะช่วยให้เรากะความทนทานและความเร็วของเรือแต่ละลำได้ครับ ที่มุมขวาล่างของหน้าจอเป็น minimap ที่เราควรสังเกตอยู่ตลอด เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ทีมของเราอยู่ที่ไหน และทีมศัตรูอยู่แถวไหนบ้าง เพราะก็เหมือนกับเกม พี วี พี อื่นอีกหลายๆเกม คือถ้าเราบุกเข้าไปในดงศัตรูก็อาจจะโดนรุมยิงได้ง่ายๆ และหากคิดว่ามีจุดไหนที่ควรต้องระวัง เราก็สามารถกดปุ่ม Control เพื่อเอาเมาส์ขึ้นมาคลิกที่ minimap เพื่อบอกเพื่อนร่วมทีมได้นอกจากนี้เรายังสามารถกด M เพื่อเปิดแผนที่และใช้ระบบ Autopilot เพื่อลดภาระในการควบคุมเรือและไปทำอย่างอื่นอย่างการยิงหรือการควบคุมเครื่องบินได้อีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่แสดงบน minimap คือรัศมีการมองเห็น โดยเส้นปะคือระยะที่ศัตรูจะมองเห็นเรา การจะมองหาศัตรูเราจึงต้องเข้าไปในวงเส้นปะของเรือศัตรูให้ได้ เมื่อเข้าไปถึงแล้วศัตรูก็จะถูก spot และทั้งทีมของเราก็จะมองเห็นเรือศัตรูลำนั้นด้วย โดยรัศมีของเส้นปะนี้จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปขึ้นกับขนาดของเรือ ทำให้เรือ Battleship ที่มีขนาดใหญ่จะถูกมองเห็นได้ง่ายกว่าเรือ Destroyer ที่มีขนาดเล็กนั่นเอง และเมื่อ Battleship กับ Destroyer เข้าใกล้กัน Destroyer จะสามารถมองเห็น Battleship ที่อยู่ไกลๆได้ เพราะรัศมีการถูกตรวจพบที่กว้างกว่า แต่หลังจากออกมาจากรัศมีได้พักหนึ่ง เราก็จะกลับมามองไม่เห็นเรือฝั่งศัตรูอีก แม้ว่าจริงๆแล้วเรือลำนั้นจะยังอยู่ที่เดิมก็ตามซึ่งตำแหน่งของเรือที่ทำให้โมเดลแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ คือส่วนที่อยู่จุดสูงสุดของเรือทุกลำ ทำให้เรือ Destroyer ที่มีขนาดเล็กสามารถหลบหลังเกาะเพื่อซ่อนตัวได้ง่ายกว่าเรือที่มีขนาดใหญ่กว่าด้วย แต่วงเส้นปะนี้สามารถเปลี่ยนขนาดระหว่างการต่อสู้ได้ หากเรายิงปืนใหญ่ที่มีเสียงดัง หรือหากเรือของเรากำลังไฟไหม้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเป็นต้น ซึ่งขนาดสูงสุดของรัศมีที่เพิ่มขึ้นได้ก็คือวงเส้นทึบที่อยู่ด้านนอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากเราไม่อยากให้ฝั่งศัตรูเจอตัว เราก็ไม่ควรทะเลอะทะล่ายิงปืนใหญ่ออกไปขณะที่พวกอุปกรณ์พรางตัวอย่างม่านควันก็จะทำให้วงเส้นปะของเราแคบลงได้เช่นกันครับ ทีนี้ในการยิงปืนใหญ่ให้เรากด Shift จะเป็นการส่องกล้องเพื่อให้เล็งยิงได้ง่ายขึ้น แต่ในบางครั้งเราจะไม่สามารถกดยิงได้ เพราะเกมนี้ไม่ใช่คิดจะยิงก็ยิงได้เลย หรือการที่เรือแต่ละลำมีปืนติดอยู่รอบลำเรือก็ไม่ได้แปลว่าจะยิงได้ทุกทิศทาง อย่างเช่น ปืนทางซ้ายอาจจะยิงเป้าหมายทางขวาไม่ได้ ปืนทางขวาอาจจะยิงเป้าหมายทางซ้ายไม่ได้ และเรือบางลำอาจจะยิงเป้าหมายที่อยู่ด้านหลังไม่ได้เลยและปืนยังต้องใช้เวลาในการหมุน ทำให้หลังจากเล็งแล้ว เราต้องรอแป๊บหนึ่งให้ปืนเข้าตำแหน่งถึงจะยิงได้ ซึ่งเรื่องนี้เราจะสามารถดูได้จากผังเรือมุมซ้ายล่างกับเครื่องหมายวงกลมบนหน้าจอที่แสดงตำแหน่งของหัวปืน โดยในตอนที่ปืนกำลังหมุน เราจะเห็นเป็นวงกลมสีส้ม และหากหมุนปืนเสร็จพร้อมยิงได้แล้ว วงกลมก็จะกลายเป็นสีเขียว เราจึงต้องคิดดีๆว่าจะบังคับเรือไปในทิศทางไหน เพราะอย่างที่บอกว่าการหันข้างอาจเป็นการเผยจุดอ่อนของเรือให้ศัตรู แต่การหันข้างก็อาจจะทำให้เราสามารถใช้ปืนใหญ่ได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งทางหนึ่งที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ คือการเอาเรือไปหลบอยู่หลังเกาะเพื่อปิดกลางลำเรือของตัวเอง หรือหากเราจำเป็นต้องหันหลังให้ศัตรูเพื่อหนี เราก็อาจจะยิงศัตรูไม่ได้เลย ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูตามสถานการณ์ครับ เกมนี้มีเรื่ององศาการตกกระทบ ยิ่งกระสุนกระทบเอียงจากผิวเรือก็จะยิ่งมีโอกาสที่กระสุนจะแฉลบออก มุมที่ปลอดภัยจึงเป็นการหันหน้าเอียงเล็กน้อยเพื่อให้กระสุนของศัตรูเข้ามาปะทะในมุมเฉียงแทนที่จะเจาะเข้ามาในลำเรือตรงๆ ส่วนการยิงศัตรูด้วยมุมสูง การยิงดาดฟ้าเรือจะให้ผลที่ดีกว่า แต่หากเราอยู่ใกล้มากพอกระสุนก็จะไม่ย้อย และศัตรูที่หันข้างให้ก็จะโดน เอ พี ยิงเข้าลำเรือได้ง่ายครับ ตอร์ปิโดสามารถยิงได้เลยไม่ต้องเสียดาย กระสุนมันไม่หมดอยู่แล้วครับจำไว้ว่าถึงแม้ระยะของตอร์ปิโดจะไม่ถึงดี แต่มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาในระยะของเราเอง แต่ต่อให้ยิงไม่ถึง ตอร์ปิโดก็ยังเป็นการโจมตีที่กะระยะได้ยาก ทั้งสำหรับเราและศัตรูทำให้ถึงเราจะรู้ว่ามันไปไม่ถึงหรอก แต่ศัตรูไม่ได้รู้ด้วย เมื่อเห็นตอร์ปิโดทุกคนเลยจะพยายามหักหลบเผื่อไว้ก่อน เพราะวัดใจไปก็ไม่คุ้ม ทำให้ตอร์ปิโดสามารถใช้ยิงเพื่อดักทางได้ หรือการยิงเข้าไปมั่วๆในควันก็สามารถไล่ใครก็ตามที่หลบอยู่ข้างในให้หนีออกมาได้เช่นกัน ตรงนี้ผมอยากให้สังเกตอย่างหนึ่ง คือตอนที่เราเล่น tier ต่ำ เราจะเห็นบนแผนที่เลยว่าทั้งสองฝ่ายค่อนข้างจะพุ่งเข้าหากัน เพราะเรือแต่ละฝ่ายยังไม่มีลูกเล่นอะไรมาก และประสบการณ์ของผู้เล่นก็ยังน้อย ทำให้ไม่มีการคิดเรื่องรัศมีการมองเห็นหรือการเข้าที่กำบัง แต่พอเราพ้น tier หกไป ทั้งสองฝ่ายจะไม่เข้าปะทะกันตั้งแต่ต้น แต่จะเบนออกไปทางขอบ map เพื่อใช้ประโยชน์จากระบบต่างๆ มากขึ้น ผมเลยแนะนำว่าหากใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่พอจะเข้าใจระบบอยู่บ้างแล้วการเล่นใน tier ห้าก็เป็นความคิดที่ไม่เลว เพราะเราจะได้เจอกับทั้งผู้เล่นที่ทะเลอทะล่าแบบ tier ต่ำ และผู้เล่นที่ซุ่มยิงแบบ tier สูง ทำให้เรียนรู้อะไรได้เยอะ และไม่ยากจนเกินไป ส่วนหากใครอยากลองเล่นเรือที่ tier สูงกว่านั้นแต่ฝีมือยังไม่ถึง ก็สามารถไปลองเล่นในโหมด co-op ที่ศัตรูเป็น bot ดูก่อนได้ครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรม Blue Archive ที่กำลังมีอยู่ตอนนี้กันบ้าง เพราะถ้าดูคลิปนี้เราเข้ามาลองเล่นก็จะเจอกับกิจกรรมนี้พอดี สำหรับโค้ดพิเศษของผู้เล่นใหม่ในกิจกรรมนี้คือ WOWS X Blue Archive เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปก็แปะกันได้ สามารถใช้โค้ดได้ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้วยเหมือนกัน พอเติมแล้วเราจะได้ สามร้อย Blue Archive Token สกินลายพราง Blue Archive บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เครดิต สองจุดห้า ล้าน และ Doubloon หนึ่งพัน เหรียญ อัปเดตนี้จะมากับผู้การใหม่พร้อมเสียงพากย์ สี่ คน คือ Arona Maki Wakamo และ Yuuka และเรือใหม่พร้อม skin อีก สี่ ลำ คือ บี เอ Hovercraft Class Battleship Tier แปด จุดเด่นคือตัวหนามาก ซ่อมแซมตัวเองได้แต่ก็ค่อนข้างช้า เรียกได้ว่าเป็นเรือ Battleship ขนาดแท้ คือยิงไกล ยิงแรง ตัวหนา แต่ก็จะช้าหน่อยครับ ลำที่ สอง คือ บี เอ Arona Whale Class Submarine Tier แปด สามารถสู้ได้ทั้งบนน้ำและใต้น้ำ เพราะมีปืนใหญ่ให้มาด้วยหนึ่งกระบอก แล้วแถม skill reload ไวมาให้ด้วย ส่วนตอร์ปิโดก็มีระยะยิงที่ไกลถึง สิบห้า กิโลเมตร ติดตรงที่สามารถดำน้ำได้นานสุดแค่ หนึ่ง นาทีครึ่งเท่านั้น ทำให้เล่นแล้วรู้สึกเหมือนเป็น destroyer ที่ดำน้ำหนีได้ซะมากกว่า แต่ก็มาพร้อมกับ skill แบตเตอรี่ที่ช่วยให้ดำน้ำได้นานขึ้นอีก หนึ่ง นาที ทำให้ Arona Whale เป็นเรือดำน้ำที่มีความยืดหยุ่นมากลำหนึ่ง ที่สำคัญคือลำนี้ skin สวยมากครับ ลำที่ สาม บี เอ Usna is Team Ship Class Cruiser Tier เก้า มีครบทุกอย่างทั้งเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สแกน ทิ้งระเบิดใส่เรือดำน้ำ ซ่อมแซมตัวเอง และยังมีปืนรองที่ยิงเองอัตโนมัติค่อนข้างดี ขาดอย่างเดียวคือไม่มีตอร์ปิโด กับความเร็วในการหมุนปืนที่ค่อนข้างช้า ทำให้ต้องคิดดีๆก่อนจะกลับเรือแต่ละครั้ง เพราะปืนอาจสลับไปยิงจากด้านซ้ายไปด้านขวาไม่ทัน แต่ถ้ารักษาระยะดีๆ ไม่หมุนเรือบ่อย ก็เป็นเรืออีกลำที่ยิงสนุกมากครับ และลำที่ สี่ บี เอ Bina Class Battleship Tier เจ็ด ซ่อมแซมตัวเองได้ และมีเครื่องบินสำหรับทิ้งระเบิดใส่เรือดำน้ำ ที่น่าสนใจคือเรือลำนี้นอกจากจะมีความเร็วเคลื่อนที่มากกว่า Battleship หลายๆลำแล้ว ยังมีควันสำหรับพรางตัวให้มาด้วย ขาดอย่างเดียวคือไม่มีตอร์ปิโด ทำให้เรือลำนี้เหมือนเป็นลูกผสม ระหว่าง Battleship ที่มีความทนทานสูง มีปืนใหญ่เป็นอาวุธหลักเหมือน cruiser และพรางตัวได้เหมือน Destroyer มาพร้อมกับปืนใหญ่ทั้งด้านหน้าด้านหลัง และมีความเร็วในการหมุนปืนใหญ่ที่ดีในสี่ลำที่ให้มากับกิจกรรมนี้สำหรับผม บี เอ Bina เล่นง่ายที่สุด เพราะมันเหมือนเราเอาพื้นฐานทั้งหมดมารวมกัน และสามารถหมุนตัวยิงได้ตลอดเวลา ใครที่เล่นเกมนี้แล้วทนอยู่นิ่งๆไม่ได้ต้องวิ่งไปวิ่งมาหมุนตัวอยู่ตลอด ผมคิดว่าก็น่าจะชอบเรือลำนี้เหมือนกัน เพราะนี่คือยอดนักดริฟต์แห่งท้องทะเลเลยครับ ยังไงก็ตามเรือลำที่เหมาะสมกับแต่ละคนก็คงต่างกันออกไปขึ้นกับความถนัดของผู้เล่น แต่เรือทั้งสี่ลำในรอบนี้ก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันมากยังไงก็น่าจะเข้ามือสักลำ และหลายสกินก็ยังสวยน่าสะสมมากๆด้วยครับ แต่ถ้านั่นยังไม่พอสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สมัครตอนนี้ผ่านลิงก์ใต้คลิป และเล่นเกมอย่างน้อยหนึ่งครั้ง จะได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Lucky Draw ที่จะแจกรางวัลให้ผู้โชคดี ห้าสิบ คน และยิ่งมีผู้เล่นเข้ามาสร้าง ไอ ดี ใหม่กันมาก ก็จะยิ่งได้รางวัลเยอะขึ้นตามที่เห็นบนหน้าจอ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาเล่นกันดู เพราะเล่นแล้วเปิดโลกมากทีเดียวครับ